ใบบุญมาแล้วมาแล้ว ใบบุญ หล่อมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่อง PlaiMam Channel อยู่ในขณะนี้นะคะ น้องใบบุญนะคะ วันนี้พ่อกี้จะพามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนะคะ
เรื่องเราจะมัน
มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วรอง่ายนะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เรามาทางนี้แล้วนะคะ เล่นทางนี้แล้วนะคะ อ่า ถอยไปแล้วเห็นแล้วค่ะ เห็นเร็วจังเลยอ่ะแป๊บเดียว ไปดูแม่เหมยอ่ะ ใครอ่ะใบบุญ ใบบุญ ใครฮะ เหมย <laughs> อะไรเนี่ยฮะ ไหนไหน ใช่พ่อกี้หรือเปล่า ใช่พ่อกี้หรือเปล่า ดู <laughs> ดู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 ทำสิคะ อู้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมหัวเป็นอย่างนี้ ใส่ว่าพ่อกี้กลัวน้องใบบุญแล้วนะคะใส่หมวกกันน็อกมาเลย ใส่กันน็อกมาเลยน้องใบบุญ โอ้โห
เขาเขาใส่ เขาใส่
เนี่ยล็อกไว้เลยเนี่ยเนี่ย
ใส่หมวกกันน็อกขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เมื่อกี้ ใบบุญ ใส่หมวกกันน็อกไม่ต้องขี่เองไม่ใช่เองเมื่อกี้ ไม่เข้าใจผิดแล้วใบบุญ ใบบุญ หมวกกันน็อก
การคอแล้ว
ดูสิดู ดูเขาดีใจเขายิ้มหน่อยไหนก็ถูกใจเขา เขายิ้มเยอะเย้ย ใบบุญ หมวกกันน็อกเนี่ยไม่ให้พ่อขี่เองมึงจะถูก
นี่ แม่เมยก็ อะไรเนี่ยแม่เมย
เอ็งจะมา ไอ้ไอ้จะมาขี่พ่อมันผิด ผิดกฎจราจรแล้วใบบุญดูสิ ใบบุญ โอ้นี่ไอ้ มอเตอร์ไซค์มันเด็กตัวหน่อย ขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์เองเลย
วันเด็กนะคะพาเด็กเล่นนะคะวันนี้
ไอ้เห็นพ่อเป็นมอเตอร์ไซค์บ่ใบบุญ
วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ
ไอ้เห็นพ่อเป็นมอเตอร์ไซค์บ่
อืม อืม
ดูสิดูสิ อะไร ดูสิไอ้ทำอะไร
<laughs> เตะหมวกกันน็อก
วันนี้พ่อเตรียมพร้อมมาดีวันนี้
<laughs>
พ่อใส่หมวกทำอะไรพ่อไม่ได้หรอกวันนี้ มันรู้เองเล่นแรงวันนี้
โอ้
วันนี้ พ่อใส่หมวกกันน็อกมาเรียบร้อยวันนี้ป้องกันไว้หมดแล้ว เองทำอะไรพ่อไม่ได้หรอก
ไปบุญ
เองมาขี่พ่อ เอ้ยมาเหยียบขาสิมันผิดกฎแล้วแบบเนี้ย
ขาไม่ได้ ขาไม่มีอะไรป้องกันน้องใบบุญฉลาดมากเลย เนี่ยเอาทิ้ง
ดูที่ขาหลังดูขาหลัง
เอา
ดูสิ หยุด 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 ดู ขาหลังดูดู เอาของพ่อมานี่ บ้าบ่ ฮะ นี่พ่อมีหมวกกันน็อกวันเนี้ยป้องกันไว้หมดแล้ว ทำอะไรพ่อไม่ได้หรอกวันเนี้ยเองอ่ะ นี่
ขา จับไม่ได้นะขาหลัง
ไอ้ขโมยเขาพ่อจะไปไหนไอ้ขโมยไปไหนดูสิ ไอ้ของพ่อมานี่
โอ้
โดดเลย
นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมใบบุญโตดแล้วไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
โดดมา ชนกันนี่มีหมวกกันน็อกวันนี้ไม่กลัวเองหรอก ไอ้บุญ
อืม
มานี่นี่หมวกกันน็อก ให้ดูไม่ได้ให้ชน พอมีหมวกกันน็อกวันนี้เองทำอะไรพ่อไม่ได้หรอก ไอ้บุญ พ่อเตรียมพร้อมมาหมดแล้ววันนี้ ไปแล้ว
ขึ้นเลยใบบุญขึ้นเลยใบบุญ
ไปบุญหยุด หยุดหยุด หยุดหยุดหยุด หยุดลูกหยุด หยุด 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 ไอ้บุญไอ้อย่ามาทำแบบนี้ หยุด หยุดก่อน โอ๊ย หนีบขา ไปบุญ ไปบุญ หยุด อย่าทำแบบนี้หยุด หยุดดูสิดูขึ้นคอมพ่อสิใบบุญ ใบบุญ หยุด ดูทำสิ ทำมันกับสิ่งของเลยนี่ ไอ้ไอ้ยังมาฉลาดไปพ่อ ใบบุญ แหม ดูปากเลย
จู
ดูสิ ดูทำสิ
ดูไอ้บุญเตะเลย เร็วมาก เร็วมากเลยนะ ดูดูขาตั้งขาหน้าขาหลังเลยนะ ขาหน้า
ดูสิอย่ามาทำอะไรแบบนี้ อีกลุกวะ
พ่อลุกที่ไหนพ่อลุกไม่ได้แล้วเลย
ยกขาให้พ่อลุกได้ยังไงดูสิ
ขาไม่กันเลย
ดูขา
นู่นนู่นดูขาไปบุญ
ดูขา
เร็วมากเลยนะคะ เอาเต็มที่เลยนะโดนเตะพ่อดิ ดูไอ้บุญเตะพ่อ
ดูสิ
พ่อไม่ต้องขยับพ่อ ถ้ายิ่งขยับยิ่งเตะ
ดู ดูตาลุกไม่ได้
นี่นะลูกนี่นี่ลูก อืมอืมโอ้โอ้โอ้ดูดู
ดูสิโกรธแรงดูโกรธแรง
ดูนั่งทับเลยนะคะนั่งทับเลยโอ้ จะถอด มือนี่จะถอดหมวกกันน็อกออกเลยนะคะงวงเล็กๆนี่
ไปบุญ
จะจับหมวกกันน็อกโยนออกเลยนะจับไม่ได้ โอ้ทับพอแล้วโอ้ยหมวกกันน็อกหลุดแล้วมาแล้วไม่อยู่ โอ้เตะทิ้งเลย เตะหมวกกันน็อกพ่อทิ้งเลย โอ้โห พ่อแกล้งแล้วนะคะโดนพ่อแกล้งแล้ว พ่อแกล้งคืนแล้ว หมวกกันน็อกขาด
ขาด
กันน็อกไม่ได้เลยใบบุญเอาออกแล้ว มีถอยด้วยนะถอยมาเตะนี่ดูดูขาโชว์แล้วโชว์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งไปหาแม่แล้ว
หนีมาแม่แล้ว
ใครแพ้อะ ไม่มีโอ้ไม่ยอมแพ้หรอก
มาแล้ว ยังไม่ยอม
มาอีกแล้ว
ยังไม่ยอมเหรอยังไม่ยอมมาลูกสาวพ่อพอแล้วเหนื่อยแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เหนื่อยแล้วเล่นเหนื่อยแล้วนี่พอแล้วลูก วันเด็กเล่นให้สนุกสนานหน่อย วันเด็กเล่นให้สนุกสนานหน่อยวันเด็กวันเด็ก
นี่โอ้ตั้งหลักละ
ยกขา สวัสดีครับสวัสดี
ขาเร็ว
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาสนุกสนานกับใบบุญนะครับวันเด็กแห่งชาติ ใบบุญมีอะไรสนุกๆให้ดูเยอะแยะครับ เนี่ยครับ เหนื่อยแล้วใบบุญก็เหนื่อยหอบ <laughs> ต่างคนต่างหอบครับ วันนี้มาสนุกสนานกันนะครับกับคลิปสนุกๆวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านให้การติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย โอ้ยหอบ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับ
<laughs>
เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที อ่าอย่าลืมติดตามชมไลฟ์สดนะครับ
เป็นต้นไป
ช่วยเหลืออาหารช้างตกงานนะครับแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันช้างตกงานกับควานตกงานนะครับร่วมด้วยช่วยกันทางค่าน้ำค่าไฟรุ่งพรุ่งนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าลืมติดตามช่องของเรานะครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้โอ้ยใบบินโอ้ย
<laughs>
พอคุยก่อน ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ครับอันตรายอ่ะ
ทุกวันนี้ป้องกันตัวเองมากเลยนะคะ
ต้องป้องกันตัวเองก่อน
<laughs> โดนของใบบุญไปเยอะแล้วนะคะเพลียหมดเลย ค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะท่านมีความสุขมากๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ให้คุณใส่หมวกกันน็อกก่อนอันตราย
โอ้ยบุญใส่หมวกได้เหรอ <laughs> หมวกจะอยู่แล้วพ่อ ดื้อขนาดนั้นใบบุญมานี่โอ้ตกแล้วนะดูใบบุญจะทำยังไงเตะทิ้งแล้ว <laughs> โอ
สวัสดีคร้ับ
สวัสดีค่ะ
ไปบุญสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้ากันลูกจ้าก่อนจ้า
เด็กดื้อเป็นเด็กฉลาด
เก่งจังเลย